เพื่อทางไปที่งอโอ้ย
เอาคือมวน
มาขี้สูงแต่ขี้เลยขี้หยอด ซุ่มนักดนตรีค่อยเสียงเล่นขี้สูงไอ้แม่
ไม่ได้จะตั้งขี้สูงโพด
อีหลีทุกมูนี่หาเอ็ดไปทัว ฝากพี่น้องผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุด ว่าตอนนี้มีดอกฝากไว้ซื้อ
เขาบอกอย่างสนิท
ฝากไอ้พี่น้องสมุนทุกคนในวันนี้ขอเสียงคนโสดหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอ้หลายแท้
คนโสด
หลายหลายหลาย
โอ้หลายหลายหลายสมน้ำหนาผู้ให้หลาย
บ่แม่น
เอาแม่น
เพิ่นเลือกดนเพิ่นเลยบ่ทันได้มีครู
วางสักที
เออ
เอาเลยเอาเสียงคือส่งแหบเนาะ โอ้กินกินกินไล่หลายกินไล่หลาย พี่เป็นศิลปินตัวอย่างบ่ดื่มแอลกอฮอล์บนเวที
เจ้าข้อแหบ
ฝ่าพากูซะเนาะ ใหม่พัชรีเป็นศิลปินตัวอย่าง ไม่ดื่มแอลกอฮอล์บนเวที
เออ ผู้ใดกินหมาฉี่แม่มันโหลดวะ
อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าทุกคนจะเจออะไร บ่ว่าผิดโอ๊ย แตกส่วนได้แม่สุหมาย พี่ไม่ดื่มค่ะน้อง พี่ไม่ดื่ม
บ่ดื่ม
100พี่ไม่ดื่ม
เอา100บ่ดื่ม เฮ็ดตั้งไหน
เว้ย ไม่20 บาทจังเด็ กินเบิดหนีกูกับปลาหีแลนด์ มามาเป็นการมาเสียน้ำใจ แต่ว่าบ่ดื่มบ่ดื่มพี่หลีพี่น้อง บ่ต้องกรีดบ่ดื่ม
เอาบ่กิน
คุณโต
ฮะ
จัดการเจ้าพ่อกินกว่าอะไรจะออก
โอ้หอดเมืองงั้นออกเลยจะไล่ออกเลยเนาะ
มันนี่เงินออกเด้อมันนี่เงินออกทำตัวดีๆเฮ้ย
อัน หัวหน้า
ทำตัวดีๆเงินออกแล้วมาเนี่ย
ผู้ละเครื่องบ่ได้บอกครับ
มา
เอากินเบิดนี่ข่อยสิบ่เสียข่อยใส่ข่อยมดแดงติ
เฮ็ดไปรอดเปียงไม่ได้ซื้อมาเพราะบาทก็ดูเนี่ย เย็นนี่คือคำสั่ง
เฮ้ยภาษาเรานี่เอาใส่หูก็ได้ตัว
ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องปองปายเนี่ยโอ๊ย
ใกล้เลิกไปเพื่อนเฮ้ยเพื่อนใกล้เลิกไป
เพื่อนแม่มั้ง เราบอกเดียวเอากูเป็นโม่หรอบ่ทิศ
ขอโทษหลายๆนะ ว่าตัวยังไงกิน
กินบัดนี้มึงสิว่าหล่อสีแม่ติ โอ้บักน้อยๆนี่ ขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆแต่ว่ามันบ่เย็นปานใดเนาะ เดี๋ยวมาลองเบิ่งฟังทั้งนี้ก่อนทั้งนี้เย็นบ่
เอาใบเบิ้งใบเบิ้ง
บายเบิ่งก่อนเย็นบ่โอ้ยบ่เย็นคือกันทางนี้ ทางนี้ก็บ่เย็นแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเอาไว้สักก่อน <laughs> โอ้ย
เอาเป็นอย่าง
เป็นสองลงเซงเลงแต่เนาะมือนี่เนาะ
เป็นแนวใด
จ้าจะว่าเป็นจังไหนพี่น้องเอ้ยเป็นมือเป็นเว้นมือนี่ไปงานสองงาน งานกลางเว้นอยู่ล่องนกท่า
อยู่เรื่องนกท่า
ยะโสธรส่วนสีแล้วก็เกือบ4-5 โมงแรกมาหอดพีบเขากับพ่ท่านได้กินเมีย เมีย
เจ้าเมีย เจ้าฟังข่อย เอา แม่นหยัง เอาเป็นหยังหันเนี่ย
ไอ้เมีย
เจ้าเมีย เจ้าฟังสัญญาณจากข่อยแล้วเจ้าสิฮู้ว่าเจ้าบ่ได้เมีย เตรียมตัวฟังสัญญาณให้ดีๆ
ยัง
ได้ยินบ่
เสียงนี้ที่คุ้นเคย
เป็นไง
แค่เปิดโลกก็เปลี่ยน มาแสดงว่ามันเป็นน้ำโคก คอยจัดการเอง
จัดการเลยครับ
แม้น้ำโคกนี่คอยจัดการเองนี่
สู้ซ่าถึงใจ
โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลย รุ่นนี้นี่คอยน้ำโคกนี่คอยบ่ต้องวัง
เป็นไหน
น้ำโคกรุ่นนี้คือขมใช่ป่ะ
เอาคือบ่เบิ่งกระป๋องนี่
แต่ว่ามาจากน้อยนี่คือ
เอาอีก
มันคุ้นๆว่าคอยว่าอ้าว
แม่นหยัง
เป็นยังคือกล้าเฮ็ดจังซี่กับแม่
เอาก็เจ้าว่าเจ้าเมีย
บังทันที
เจ้าว่าเจ้าเมื่อยเจ้ากินเข้าไป
กินแล้ว
เจ้าหู้ไป
โอ้แล้ว
เจ้าบ่ได้เมีย
คอยเป็นหยัง
อยากสแตกเบียร์
เอ้าคติประจำใจเขามีอยู่
ว่าจังไหน
เบียร์ฟรีกินได้เบิดมือ
คันเบียร์ซื้อ
เบียร์ซื้อเบิดมือกับเมื่อกี้
เอาคือเป็นน้องกุศินาไล่แต่
บ่ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นก็ตามแต่
เหตุจังไหน
กินเบียร์ซะก่อน
จะกินหลายมันจะเมาเด้อ มันจะเมา
บ่สนับสนุนให้พี่น้องกินแล้วมันบ่แซ่บอย่ากินนะพี่น้องมันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บอะไรเอาบ่แซ่บคือกินอีกเอาไว้เอาไว้
ประกาศนะครับ
อันหยัง
กรุณาเหลือไว้ให้ศิลปินท่านอื่นด้วยนะครับ
ไปซื้อกินเลยครับ
เสียงผู้ใด
ศิลปินนกยุงทอง
เอา เอาละ เอามันสิเมา
เฮ้ย ผู้ใดเป็นคอย คอยเป็นผู้ใด
เอามาเป็นตะเบิงยากไปหนาเถอะ
เมื่อกี้ผู้ใดเป็นคอย คอยบ่ดื่มมันก็ห้องมาเป็น พี่น้องบางคนบอกว่าไมค์พัสลีเป็นตัวอย่างให้เยาวชน เป็นตัวอย่างให้พี่ให้น้องเป็นตัวอย่างให้แก่เด็กๆพี่น้องแนวใดดีก็เอาไป แนวใดบ่ดีก็อย่าเอาไป มีสมองแยกแยะออกก็ได้ แยกแยะเอาพี่น้องมาเบิ่งหมอลำเบิ่งให้มันม่วนอย่าใส่เอาไปเว้าให้มันแนวบ่ม่วน ชีวิตสูสิดีสิซัวบ่ได้ขึ้นอยู่กับกูดอก
เอามาจังสั้น กับแม่นเด้อเนาะ
มาหาพี่หาน้องมาในว่าสิบอกว่ามาสับผมพี่น้องลูกผมว่าตีมาฝากแต่ไม่หลักเงินนะไม่ที่พี่น้องผมพี่น้อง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 ของเขามาแล้วไม่มาสนิทอยู่ในพี่น้องพี่น้องไม่มาสนิทมาใจใจแล้ว
เอ้า เอ้ยเอ้ย
เจ้า เจ้า โอ้ไปหาเขาเลยเพื่อน
หัวหน้า
อ้าว พี่น้องครับบ้านบ่เด้อ
พี่น้องอยู่ทางหลัง งวกซ้ายไปทางขวา
อ้าว เจ้าด่าข่อยเฮ็ดหยัง
เอา ด่าอยู่ไสคือบ่ทันว่าหยัง
มึงตีเขากูบ่
เอา ว่าเป็นตะเบิงยากไปหนา เอามวยไทยออก
นักชกหญิงมือทองจากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นี่คือมือทองของค่าย ใหม่พัชรี เขาผู้นี้ชกมาแล้ว 15 ไฟต์ไม่เคยแพ้เลย ชนะมาตลอด จากค่ายศิษย์ ส.สมิงลูกลิงกัง
โอ้ย
ฮะ
สิมาศิษย์สมอลูกลิงกัง ไปชกกับเขาก่อนสิมาเต้นดงๆ
นั่นแหละชื่อค่ายเฮา
ฝากตอนพี่น้องด้านหน้าเวทีคุณโตง บ่ว่าจะเป็นผู้ขับผู้สับผู้ขับผู้ลูกผู้ติดผู้ฝากตอนพี่น้องทุกคนพี่น้องที่ข้างบนไม่เหนือไม่เป็นที่จัง
หัวหน้า หัวหน้า อาจารย์สิเว้าเร็วปานนั้น มื้อนี้ฮอดตี 2 พุ้น
เอาจังได๋
อย่าสิฟ้าวหลาย เว้านำคนเว้าซ่าๆ พี่น้องฟังบ่เข้าใจ
โอ้ เอาซ่าๆ
เว้าซ่าๆ ก็พอ อย่าสิไปเว้าเร็วปานนั้นแหม
ก็บ่บอกเนาะ ค่ะ มือนี้
โอ้ย มาสั่งเฮ็ดให้กูเห็นหน่อยแต่เนาะ เอาพอดีนะแหม
จังได๋
เอาแบบพอดีพอดีครับ
มื้อนี้มาหาพี่หาน้องสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นผลงานเพลงช้าผลงานเพลงเร็ว ลูกทุ่งวาไรตี้เอามาฝากตอนพี่น้องด้านหน้าเวทีอยู่นำกันจนฮอดวินาทีสุดท้าย หนึ่งผลงานเพลงนี้มอบให้สำหรับเพื่อชีวิต